อ่าสวัสดีครับผมเป็นพี่น้องบรรเทาสวัสดีย่ำเที่ยงของวันที่
สังเกตไหมครับ มะละกอต้นไหนมัน
แดงๆ
นะครับ
ขี้เกียจโต
วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ไปดูคลิปคลิปต่อไปเลยนะครับ
แกล้งมันเลย มะละกอต้นไหนมันไม่ดกขี้เกียจออกดอกแกล้งมันเลย
นู่นน่ะใบแดงๆอยู่ริมขอบนั่นน่ะ
แกล้งแต่สมัยมันเด็กๆนะ เอามีดกรีดเอามีดกรีดแล้วก็ถางมันลงเลย
เขาเพิ่นงามแฮงนะครับ
ธรรมชาติของพืชเมื่อได้รับการกรีดปาดฟันกลัวตาย
เขาหน้าดำนะครับ
มันจะรีบแตกดอกออกผลเพื่อสืบเผ่าพันธุ์ตั้งแต่กรีดเนี่ยออกทุกคอเลยครับ
นี่ครับ ปลูกข้าวในกระถาง
สามลูกอิ่มเลย
ไม่ไม่ต้องโน้มครับ โน้มก็ได้ โน้มก็ได้แต่แบบนี้มันง่ายสุด อันนี้เป็นมะละกอสี่ห้าต้นนี่ เป็นมะละกอพันธุ์ Red Lady มัน red คือแดงเนาะ
Red Lady
เนื้อในสีแดง
หวานค่ะมะละกอพันธุ์นี้หวาน
นะพามาดู
ต้นเดียวมีหาพันพี่น้องเอ้ยบักฮุง
ลำไยแดง
แมนของเขาอีหลี
นี่คือกำลังขึ้นกำลังดก ถ้าเราเข้าใจเดี๋ยวเรายังไม่ได้เรียนต่อไปวิชาธาตุอาหารพืชนะครับมันมันจะเข้าใจถ้าเราเรียนธาตุอาหารพืชแล้วทำไงครับดูข้างล่างจะเป็นปลาหมอยักษ์ชุมพรปลาหมอยักษ์ชุมพรกับปลาดุกบิ๊กอุย
เลี้ยงในตาข้าว
เราทำนาเราไม่ได้ข้าวอย่างเดียว เราได้ปลาก่อนพอน้ำแห้งเราได้ปลาแล้วเราก็จะได้ข้าวสอง step ครับ ไม่ใช่ทำนาได้แต่ข้าวเราต้องได้ปลาด้วย
เออ
ปลาดุกไม่กินปลาหมอเหรอ ไม่ไม่กินครับนี่ครับ ลองลองเด็ดใบขยี้ดูครับ นี่เป็นข้าวหอมเวชสันตละแต่เป็นข้าวที่หอมที่หอม หอมมากๆนะครับ เป็นข้าวเม็ดข้าวที่หอมมากๆหอมไหม
อาจารย์ไม่มีแนวไหม
นี่แหละ แนวก็ต้องรอนี่แหละ รอนี่แหละครับ รอนี่แหละก็จะทำแนว
อาจารย์ครับ
หอมของเขาอยู่
พริกพริกออกใบอย่างเงี้ยเกิดเกิดจากอะไร
ครับ อันนี้คือเกิดจากเพี้ยไฟไหลแดง
อ๋อ
พริกใบหงิกมีสองแบบหงิกคว่ำกับหงิกหงาย อันนี้มองเห็นตัวมันแล้วเพี้ยนี่ครับ
อืม
เอออันนี้หงิกคว่ำนี่ครับหงิกคว่ำหงิกคว่ำนี่เพี้ยไฟระแดงดูดกินท่อน้ำเหลือง แล้วก็มันเอาใบนี่บังแดดบังฝนบังลมมันต้องหงิกคว่ำแบบนี้ต้องฉีดกันแมลง ถ้าหงิกหงายเกิดจากขาดธาตุอาหารพืช อันนั้นต้องให้ปุ๋ยให้ยา
แต่ก็เหลืองเหมือนกันเหลือง
เออ ไม่เหลืองครับอ่ะแต่แต่อันนี้มันจะเหลืองไอ้แมลงนี่จะเหลืองหงิกแมลงจะเหลืองครับ อันนี้ชีวพันธุ์ยังเอาไม่อยู่เลยครับนี่ครับผมฉีดอ่าอาทิตย์ละสองครั้งก็ยังเอาไม่อยู่เลย บางครั้งถ้ามันเข้าเยอะนะเราเผลอให้มันเข้าเยอะนะเอาไม่อยู่ครับชีวพันธุ์นะครับมันต้องตัดทิ้งเอาไปเผาไฟให้มันแตกใหม่ ประมาณนั้น เอาก็บอกอยู่ลำไยแดงนี่ครับลำไยแดงลำไยแดง
ลำไยแดงครับ
ถ้าเราเดินที่หลังอะเราก็
อะโวคาโดโกโก้แถวนี้มะเขือพวงไร้หนามเนี่ยจะมีเวลามาทำแฟนซีครับ
นี่ อะโวคาโดนะครับ
ฮะ โกโก้มีอยู่ครับ
สวยเนาะ
โกโก้อะโวคาโดมีอยู่ในต้นต้นโกโก้
มามอไซค์เนี่ย
มาเดินมา
ก็ให้มันมีกินเดินไปมีพริกมีมะเขือ เรามีชีวิตอยู่ได้ เพราะของในในครัวเนาะ
ค่ะ
พริกมะเขือกะเพราพวกนั้น เราไม่ได้ว่ามีอยู่ได้เพราะบ้านหลังโตเพราะรถคันงามเด็ไม่มีบ้านหลังโตไม่มีรถคันงามก็อยู่ได้ถ้าเรามีของกินใช่ไหมครับ
โอ้นั่นไงนั่นไงลูกเบลอเลย แม่มะเขือนั่นน่ะข้างใน
อ๋อที่แรกผมเพาะกล้าเฉยอันนี้มาเพาะกล้าเฉยอ่ะสังเกตนะครับอะไรที่แกล้งมะละกอนะผู้อาวุโสเห็นยังแกล้งมะละกอนี่ เดินผ่านเฉยไหมนี่
ไม่ได้เดินผ่านเฉยๆเมื่อกี้ยุดดูตั้งนาน
อืม โอเค
โอ้สวยเลยเนาะ
ก็โซลาร์เซลล์สองแผง ดูดน้ำตลอดเวลาครับ ก็ submerse ครึ่งแรง ก็ดูดตลอดเวลาอยู่นี่นะครับ หน้าแล้งเนี่ยผมมีน้ำอยู่คนเดียว หน้าแล้งที่เป็นโคกครับ โคกคือมันแห้งมันแล้งต้องต้องมีครบครับของของที่เรามีชีวิตอยู่
ออกออกตรงนี้เหรอคะ
ออกตัวนี้ครับ
กลัวกลัวสะพานข้ามแม่น้ำแคว
พอมาเกี่ยวข้าวก็จะมีบวบมีถั่วเต็มรอบรั้วที่กำลังไล่
ต้น
อู้ปลา
อะโวคาโด
พี่เล็กมดมดมดเหยียบมดเหยียบมด
ต้มแจ่วไปต้มแจ่ว
อะโวคาโดไม่เคยกินยอดมะเขือการ์ตูนนี่ครับนี่มะเขือการ์ตูน
อ่าเคยเคยซื้อจากเพชรบูรณ์มาปลูกตายจ้อยฝีมือ
อันนี้
นี่ครับไล่หนึ่งยาวนี่ครับ
อ่ายกขาให้ข้ามเด้อ ยกขาให้ข้ามเด้อไม่งั้นล้มเด้อ
เอาครับ ก็ขอจบคลิปบรรยากาศการชมนะครับหนึ่งไร่ไม่จนของพี่ปาไปเพียงเท่านี้ครับ ไร่อรหันต์สวัสดีครับ